ผยจิตวิทยาการขายของแพงที่แบรนด์ระดับโลกใช้ที่เขาไม่เปิดเผยกับคุณ ผมเห็นในตลาดครับ มีคนพูดเยอะ แต่ไม่ค่อยเปิดเบื้องหลัง และผมเลยอยากทำวิดีโอเหล่านี้เพื่อให้คุณเห็น ตอนนี้เรามาดู ห้า เคล็ดลับกันเลยครับ ข้อแรกคือ heritage หรือมรดกที่อยู่มายาวนาน ถ้าคุณอ่าน Harvard Business Review ครับ เขาบอกว่าทุกแบรนด์เนี่ยที่สามารถชาร์จราคาแพงได้นะครับ มีสิ่งหนึ่งเหมือนกันหมด และสิ่งนั้นคือ heritage หรือมันเหมือนมรดกที่อยู่มายาวนาน ส่งมอบต่อรุ่นสู่รุ่น และถ้าคุณมาดูตัวอย่างนะครับ ไม่ว่าจากแบรนด์แรกหลุยส์วิตตองเนี่ยก่อตั้งในปี หนึ่งแปดห้าสี่ Hermes ก่อตั้งในปี หนึ่งแปดสามเจ็ด Gucci ใน หนึ่งเก้าสองหนึ่ง Dior ใน หนึ่งเก้าสี่หก คือมันอยู่มายาวนาน เลยทำให้แบรนด์เหล่านี้เนี่ยดูขลัง ดูอยู่มานาน ดูน่าเชื่อถือ แล้วคำถามคืออย่างนี้ครับ แล้วมันจะใช้กับธุรกิจคุณยังไง ถ้าธุรกิจคุณอยู่มานานแล้วครับ อยู่มาหลายปี สามสิบ ปี ห้าสิบ ปี เจ็ดสิบ ปี โปรโมทมันครับ อย่างเช่น หนึ่งในลูกศิษย์ผมครับ หรือคนที่ consult กับผมเนี่ยธุรกิจเขาอยู่มายาวนานมาก แต่แทนที่จะโปรโมทว่าอยู่มายาวนาน เรามีวิธีปฏิบัติ เรามีลักษณะพิเศษที่เราส่งมอบต่อรุ่นสู่รุ่น และนั่นคือความขลังของธุรกิจเรา มีเรื่องราวเล่าเป็น story เขากลับไม่โปรโมทสิ่งนี้เลยครับ แล้วพอไม่โปรโมทสิ่งนี้เนี่ยเขาก็เลยต้องแข่งขันกันด้วยราคากับเจ้าอื่น แต่วันนี้เนี่ยลองคิดดูครับ ถ้าย้อนกลับมาเนี่ยคุณสร้าง story มาดี คุณบอกว่าคุณอยู่มา เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้ว มันมีวิธีการอะไรบางอย่างเนี่ยที่ส่งมอบต่อ อยู่ดีแบรนด์ก็จะดูขลังขึ้นมาทันที อยู่ดีแบรนด์ก็จะดูมีราคาขึ้นมาทันที ตอนนี้ถ้าคุณเพิ่งเริ่มครับ หนึ่งในวิธีที่คุณทำได้คืออะไรครับ ลองดูครับว่ามันมีธุรกิจอื่นในอุตสาหกรรมคุณไหมที่อยู่มานาน แต่ว่าเขาไม่ได้ยอดขายดีก็ได้นะครับ อาจจะยอดขายต่ำก็ได้ หรือจะปิดตัวไปแล้ว ไปซื้อชื่อมาก็ได้ครับ นั่นคือวิธีที่เราสามารถเอาตัวเองไปพ่วงกับแบรนด์เหล่านั้น ว่าแบรนด์นี้อยู่มา แปดสิบ ปี แล้วบางครั้งชื่อเฉยๆ หรือความยาวนานเนี่ยมันสร้างความได้เปรียบเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นที่เพิ่งเปิดมา และนั่นคือสิ่งที่หนึ่งในบุคคลที่รวยที่สุดในโลกเบอร์นาร์ดอาร์โนลด์ทำครับ เขาไม่ได้สร้างแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นหลุยส์วิตตองที่เขาเป็นเจ้าของ Dior เขาไปซื้อมาเพราะเขารู้ความขลังของชื่อเหล่านี้ รู้ความขลังของ heritage ยิ่งอยู่มานาน ยิ่งสร้าง story ดี ยิ่งขายได้แพงขึ้น แล้วสำหรับผมเองครับ ผมเข้าใจถึงสิ่งนี้ แต่ผมเปลี่ยนนิดนึงครับ ผมไป co กับคนที่อยู่ในธุรกิจนี้มานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบลธุรกิจนี้มา สามสิบสี่สิบ ปีโรเบิร์ตอยู่มา สี่สิบ ปี และเราเชิญเขามา แล้วเราตัวเองไปพ่วงกับคนเหล่านี้พอเราพ่วงเขาคนเหล่านี้หมายความว่าไงครับ เราเอาแบรนด์คนเหล่านี้มาใช้กับเรา หรือแม้กระทั่งผมจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้แบรนด์เนี่ยเพราะอะไรครับแบรนด์เขาเนี่ยที่เขาทำธุรกิจนี้มา สี่สิบ ปีครับเขามีชื่ออยู่ทั่วโลกมีหนังสือเขียนเยอะแยะมากมายพอผมเอาตัวเองไปผูกกับแบรนด์เหล่านี้เนี่ยมันเลยทำให้เราสามารถชาร์จราคาที่แพงขึ้นได้ แล้วนั่นคือทั้งหมดของข้อแรก ข้อ สอง ให้เน้นขาย Luxury เวลาเราพูดถึงคำว่า Luxury เนี่ย คนส่วนมากจะนึกถึงคำว่าหรู แต่จริงๆแล้วครับคำว่า Luxury ไม่ได้หมายความว่าหรูเลย ถ้าคุณถามนะครับหนึ่งในบุคคลที่รวยที่สุดในโลกที่เป็นเจ้าของ Louis Vuitton Dior อย่าง Bernard Arnault เนี่ยเขาบอก Luxury ไม่ใช่คำว่าหรูครับ Luxury มันมาจากสองคำครับคำแรกคือ creativity มันมีความคิดสร้างสรรค์ กับอันที่สองคือคุณภาพ หรือเราเรียกว่า quality เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเวลาเราบอกว่าให้ขาย luxury ไม่ได้บอกให้หรูนะครับหรูคือส่วนหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญคือเราเน้นของที่คุณภาพดีที่สุด แล้วเราเน้นมีความคิดสร้างสรรค์ผนวกเข้าไปด้วย ถ้าคุณผนวกสองอย่างนี้ได้ นั่นคือความหมายของคำว่า luxury อย่างแท้จริง แล้วทำยังไงครับให้มี quality ก่อนข้อแรก quality คือของทุกอย่างที่มาจากเราเนี่ย คุณต้องเน้นเลยครับ ของต้องคุณภาพดี ถ้าไม่ถึงมาตรฐานคุณไม่ทำ แล้วตัวอย่างที่ดีที่สุดที่คุณเห็นได้เนี่ยครับ ถ้าคุณศึกษาบริษัท Apple จริงๆเนี่ย Samsung หรือแบรนด์อื่นๆเนี่ยจะรับนวัตกรรมก่อน Apple เสมอครับ จะเอาไปพัฒนาสร้างเป็นมือถือพับได้ จะมีบลูทูธก่อน Apple เสมอ แล้วคนก็ด่าว่า เฮ้ย Apple เนี่ยแม่งไม่ทันเลย แม่งไม่ทันโลกเลย สู้แบรนด์อื่นก็ไม่ได้ แต่สิ่งที่คนไม่เข้าใจคืออย่างนี้ครับ Apple เขาชัดเจนมากๆครับ ว่าไม่ว่านวัตกรรมอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณภาพมันไม่ได้มาตรฐานที่เขาตั้งไว้ เขาจะไม่ปล่อยมันออกสู่ตลาด แล้วมันสำคัญยังไงครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณปล่อยออกมาก่อนเนี่ยแล้วของมันไม่ได้ตามคุณภาพ มันเสียชื่อแบรนด์คุณ และนั่นคือสิ่งที่ Apple เนี่ยมีพันธสัญญากับลูกค้าของเขาว่าทุกครั้งที่คุณใช้ของ Apple คุณจะได้มาตรฐานที่คุณไม่สามารถปฏิเสธได้ มันดีจริงคุณรู้เลยครับ มาตรฐานดีแน่ๆ เวลาเขาออกมาเขามั่นใจก่อนครับ ไม่จำเป็นต้องใหม่ที่สุด แต่ถ้าออกมาแล้วคุณภาพต้องดี และนั่นคือสาเหตุที่ Apple สามารถเรียกราคาที่สูงกว่าตลาดได้เยอะ เพราะคนเชื่อในคุณภาพของ Apple แต่คุณภาพอย่างเดียวก็อาจจะไม่พอครับที่ทำให้ Apple เนี่ยมีคนต่อแถวซื้อทุกครั้ง สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Apple ต่างมากๆ คือความคิดสร้างสรรค์หรือวิธีดีไซน์สินค้าของเขา ลองดูคอมพิวเตอร์ครับ สมัยก่อนเนี่ยคอมพิวเตอร์ทุกอันเนี่ยนะเป็นสีเบจดูน่าเกลียดน่าเกลียดเพราะออกแบบโดย engineer ครับ ไม่ได้มีคนคิดค้นถึงดีไซน์ แต่พอ Steve Jobs มาเนี่ยเขาเริ่มปรับเปลี่ยนทำดีไซน์ทำคอมพิวเตอร์ให้มันสวยงาม ใช้ความคิดสร้างสรรค์ แล้วพอคุณผนวกครับทั้งดีไซน์ทั้งความคิดสร้างสรรค์ มาผนวกกับคุณภาพนั่นแหละครับทำให้มันเกิด luxury ขึ้น นั่นคือสาเหตุที่ยิ่งราคาสูงคนก็ยิ่งต่อแถว ยิ่งขายแพง คนยิ่งต่อแถว ตอนนี้คำถามคือเฮ้ยแล้วเราจะสร้างความคิดสร้างสรรค์ในธุรกิจของเรายังไงครับเบอร์นาร์ดอาร์โนลพูดเนี่ยเขาบอกว่าการจะมีความคิดสร้างสรรค์ได้เนี่ยคุณต้องสร้างสภาพแวดล้อมให้คนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ ให้มีความคิดสร้างสรรค์แล้วบางครั้งมันต้องสุดโต่งมากเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณดูในอุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเวลาคุณดูแฟชั่นโชว์เนี่ยความคิดของดีไซเนอร์แม่งสุดโต่งมากครับแล้วคุณต้องอนุญาตให้มีสิ่งนั้นนะครับแม่งเสื้อผ้าที่คุณเห็นแล้วแบบแม่งไม่มีทางใส่ได้ในชีวิตจริงครับแต่ว่าการที่เขาอนุญาตให้คุณเขาคิดแบบนั้นได้เนี่ยมันจะเกิดความคิดอย่างอื่นขึ้นที่คุณสามารถเอามาใช้ได้จริง แต่ถ้าคุณ limit ครับแบบว่าเฮ้ยห้ามมีความคิดสร้างสรรค์อย่างนู้นอย่างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะไม่มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วคำถามที่เกิดขึ้นคือ เราจะมาใช้กับธุรกิจของเราอย่างไร ข้อแรกเลยครับ พัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพที่สูงก่อนที่คิดจะขยาย แล้วนี่มาจากประสบการณ์ส่วนตัวผมเองครับ ผมลงทุนในหลายธุรกิจมาก ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโกโก้ คนส่วนมากชอบคิดว่าฉันจะขายได้เยอะยังไง ฉันจะขายได้เยอะยังไง แต่กุญแจสำคัญมากๆ คือวันนี้เนี่ยคุณมาดูครับว่าสินค้าคุณเนี่ยมันมีคุณภาพดีพอหรือยังคุณภาพที่เฮ้ยคนมาใช้แล้วคนประทับใจมากๆ แล้วรู้สึกว่ามันต้องส่งมอบต่อ อันนี้ถ้ายังทำสิ่งนั้นไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งคิดจะขยายหรือแม้กระทั่งร้านอาหารครับ คือหลายร้านอาหารที่ผมเจอเนี่ยพยายามจะขยายต่อเร็วมาก ฉันอยากจะยอดขายได้เยอะ ฉันอยากจะยอดขายได้เยอะ แต่ลองมาถามตัวเองครับว่าวันนี้เนี่ยคุณภาพที่คุณมีมันสุดยอดขนาดนั้นหรือยัง อาหารคุณภาพดีหรือยัง service มันดีขนาดนั้นหรือยัง แล้วคุณเข้าใจลูกค้าอย่างถ่องแท้หรือยัง ถ้าคุณเข้าใจตรงนั้นได้แล้วใช้เวลาหน่อยครับ ก่อนที่จะเน้นขยายเนี่ยทำให้มันดีสุดๆ ตอนนี้พอมันดีสุดแล้วการขยายไม่ยากครับ เพราะถ้าของดียังไงคนก็อยากได้ อันที่สองครับ ความคิดสร้างสรรค์ ผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องสร้างสภาพแวดล้อมจ้างดีไซเนอร์มาไม่ใช่นะครับ หนึ่งในวิธีที่คุณใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้เลยเนี่ยคือการเรียนรู้จากอุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมคุณเลย ยกตัวอย่างเช่นครับ ถ้าวันนี้คุณเห็น Netflix เนี่ยหนึ่งในสิ่งที่เขาใช้นะครับในอัลกอริทึมในการแนะนำหนังให้คุณเนี่ยมันมาจากอุตสาหกรรมแฟชั่น พยายามเข้าใจลูกค้าแล้วแนะนำหรือออกแบบเสื้อผ้าให้มันตรงกับความต้องการกันเขามาปรับใช้กับอุตสาหกรรมเขา และนั่นคือสิ่งที่คุณเรียนรู้ได้ครับ ว่าเฮ้ยอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยเขาทำยังไง เพราะหลาย ๆ ครั้งเรามองแต่อุตสาหกรรมเดียวกัน หรือคนที่ทำเหมือนเรา แต่วันนี้ถ้าคุณอยากจะคิด สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยนะครับลองไปดูอุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่แม่งไม่เกี่ยวกับธุรกิจคุณเลยครับ แล้วดูว่าแม่งมีอะไรที่ work มาก ๆ มันปรับใช้กับธุรกิจคุณได้ไหม แล้วถ้ามันปรับใช้ได้ เอาสิ่งนั้นมาครับนั่นคือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้เหมือนกันครับ อย่างล่าสุดผมไปดูมวยประเทศไทย โอ้โห แม่งทำอย่างอลังการมาก ผมก็เลยคิดว่า เฮ้ย เราจะเอาสิ่งเนี้ยมาปรับใช้กับอุตสาหกรรมสัมมนาเลยนะให้คนรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกได้เรียนรู้ด้วย แต่สนุกสนานด้วย ถ้าคุณสามารถทำสองข้อนี้ได้นะครับ ทั้งมีคุณภาพและ creativity นะครับ ผมเชื่อว่าธุรกิจคุณจะต่างแล้วชาร์จราคาแพงได้ ข้อ สาม การขายสถานะ ถ้าคุณศึกษาจิตวิทยาของมนุษย์จริง ๆ ครับ เราไม่ได้ต่างจากวานรหรือ ape เท่าไหร่ เราถูกปลูกฝังมาครับว่าเราต้องการสถานะในสังคม มันถูกปลูกฝังมา เราทุกคนชอบดึงสถานะตัวเองขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้ แบรนด์ใหญ่เลยขายสถานะให้กับคุณ นั่นคือสาเหตุที่เขาเอาแบรนด์ของเขาไปผูกกับนักกีฬาบ้าง เอาไปผูกกับนักแสดงบ้าง หรือเอาไปผูกกับอินฟลูเอนเซอร์หรือไฮโซบ้าง เพราะอะไรครับ เวลาเราเห็นคนเหล่านี้เนี่ย คนที่เราชื่นชอบ คนที่เรามองแล้วเฮ้ยคนนี้เนี่ยมีสถานะสังคมที่สูงกว่าเรา เขาใส่แบรนด์เหล่านี้อยู่ แล้วเราก็อยากได้แบบนั้น เราก็เลยจะซื้อเสื้อผ้า หรือสินค้านั้น แล้วมันใช้ยังไงกับธุรกิจของคุณครับ แปลง่ายๆเลยครับ วันนี้เนี่ยคุณสามารถเอาสินค้าของคุณเนี่ยไปผูกกับอินฟลูเอนเซอร์ได้ ไปผูกกับดาราได้เหมือนกัน หรือไปผูกกับนักกีฬาได้เหมือนกัน แล้วหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยแต่ฉันไม่มีเงิน คืออย่างนี้ครับ ถ้าคุณศึกษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อย่าง FUBU นะเป็นแบรนด์ฮิปฮอปสมัยก่อนเนี่ยนะก่อตั้งโดย Daymond John เนี่ยเขาเนี่ยเอาแบรนด์ของเขาเนี่ยไปให้เพื่อนเขาซึ่งเป็นนักฮิปฮอปตอนนั้นยังไม่ได้ดังมากครับชื่อ แอล แอล Cool J ใส่หมวก FUBU ในโฆษณา แล้วก็ไปคุยกับเพื่อนไปแบบเฮ้ยใส่หน่อยใส่หน่อยพอใส่บ่อยๆเนี่ยคนฮิปฮอปเริ่มใส่เยอะหรือไปให้ฟรีเลยด้วยซ้ำไปเนี่ยคนก็เริ่มเห็นว่าเฮ้ยฮิปฮอปต้องใส่ FUBU คนเลยซื้อ FUBU เยอะแยะมากมายกุญแจสำคัญคืออย่างนี้ครับบางครั้งมันไม่ได้ใช้แค่เงินอย่างเดียวมันอาจจะต้องทำเยอะไปคุยเยอะหน่อยหรือว่าเฮ้ยยอมแลกเปลี่ยนไหมขอหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณสามารถเอาแบรนด์คุณไปผูกกับสถานะได้คุณจะขายได้เสมอมันคือเกมของสถานะครับแล้วเราต้องเข้าใจจิตวิทยาพวกนี้แบรนด์ใหญ่ใช้จิตวิทยาพวกนี้กับเราเสมอครับยกตัวอย่าง Nike ครับเวลาคุณเห็นนักกีฬาที่คุณชื่นชอบใส่แบรนด์เขาเวลาคุณใส่แบรนด์เนี่ยมันไม่ได้ดูหรูกว่าคนอื่นนะครับแต่คุณรู้สึกว่าแบรนด์เนี่ยมันบ่งบอกความเป็นตัวคุณคุณอาจจะไม่ได้ขายแพงด้วยแต่คุณขายความต่างเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องหาเซเลบที่แบบว่า ค่าตัวแพงสุดๆแต่คุณต้องเข้าใจครับว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยคุณพยายามขายสถานะอะไรจะขายแพงขายต่างขายขายแนวเซอร์ขายแนวแบบเด็กแนวขายอะไรก็แล้วแต่ครับแล้วพยายามดูครับว่าใครเนี่ยเป็นผู้นำทางความคิดในพื้นที่นั้นคุณก็ลองคิดดูครับว่าคุณจะไป co คนเหล่านี้ยังไงเพื่ออะไรครับเพื่อให้คนเหล่านี้เห็นเนี่ยคนคนนี้แต่งตัวแนวนี้ใช้ของสิ่งนี้หรือพูดถึงสิ่งนี้หรือ co กับสิ่งนี้แล้วถ้าคุณทำได้เนี่ยนะพอเขาเห็นบ่อยๆเขารู้สึกว่าเขาอยากได้แบบนี้เขาอยากแต่งตัวแบบนี้เขาอยากทำตัวแบบนี้เขาอยากได้สิ่งของแบบนี้แล้วนั่นครับ คือวิธีการสร้างสถานะแบบหนึ่งที่คุณเอาไปใช้ได้กับธุรกิจคุณโดยทันทีเลยหรือแม้กระทั่งของผมเองครับเน้นมากๆว่าเราทำงานกับ speaker ที่เป็น International เท่านั้นเอาตัวเองไปผูกกับอินเตอร์อย่างเดียวเลยเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ดังที่สุดนะครับในตลาดแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเราตัวเองไปผูกว่าเฮ้ยคนที่ชอบสัมมนาแนวอินเตอร์ในประเทศไทยต้องนึกถึงชื่อบริษัทเรา เป็นอันดับต้นๆเวลาเรียนอินเตอร์เขานึกถึงบริษัทผมและนั่นคือสถานะที่เราขายครับข้อสี่คือการเข้าใจ demand และก็ supply ในตลาดคนส่วนมากครับตั้งราคาอิงจากมีความต้องการในตลาดเท่าไหร่และ supply ในตลาดเท่าไหร่แต่ถ้าคุณเข้าใจจิตวิทยาเบื้องลึกของสิ่งนี้คุณจะตั้งราคาสินค้าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและสิ่งที่แบรนด์ใหญ่มักจะทำคืออย่างนี้ครับเขาพยายามปั่นให้มีความต้องการมากขึ้นแต่สิ่งที่เขาทำคือเขาพยายาม limit supply โดยตั้งนะครับผมเรียกว่า artificial supply หรือ supply limit ปลอมครับคือเขาตั้งใจที่จะให้ของมันน้อยมากๆในตลาดแต่สร้าง demand ให้เยอะขึ้นเพื่อดันราคาเยอะขึ้นแล้วขายแพงได้ตลอดสมมติในวันนี้เนี่ยในร้อยคน demand จริงๆอาจจะมีแค่ยี่สิบตอนนี้แทนที่ผมจะบอกว่าเฮ้ยผมมีของยี่สิบแล้วขายในราคาร้อยบาทสามร้อยหรือห้าร้อยผมบอกเฮ้ยของจริงๆเรามีอยู่แค่ห้าเท่านั้นของมีคุณภาพดีเท่านั้นมี heritage ทุกอย่างเลยแต่ เราตั้งอยู่ที่ สามพันห้าร้อย หรือ ห้าพัน แต่มี ห้า อันเท่านั้น เพราะมันเป็น limited edition แล้ว ห้า คนนี้ก็จะซื้อครับ แต่อีก สิบห้า คนที่ยังไม่ซื้อ เขายังมี demand อยู่ เขายังมีความต้องการอยู่ แต่เขาซื้อไม่ทัน หรือว่ายังเงินไม่พร้อม หรือจังหวะไม่ใช่ แต่ความต้องการมันไม่ได้หายไปครับ แล้วยิ่งระยะเวลานานขึ้นนะครับ พอคุณเปิดขายอีกคนพวกนี้ก็ยังอยากซื้ออีก แล้วคุณก็ยัง limit อยู่ แล้วสิ่งนั้นเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยจากบริษัทเพชรครับ อย่างบริษัท De Beers เนี่ยถ้าคุณศึกษาจริงๆสมัยก่อนเนี่ยเพชรจริงๆแล้วนะครับมันมีในโลกเยอะมาก เวลาคนขุดเพชรขึ้นมาเยอะแยะมากมาย เขาซื้อเพชรจากคนเหล่านั้นแล้วเก็บเข้าตู้เซฟครับ แล้วค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อย เขาเรียกว่า limit supply ครับ มันเป็น supply ที่เรา limit เนี่ยเราตั้งข้อจำกัดแบบปลอมๆหรือ artificial ไว้ แล้วทำไมครับทำให้คนเนี่ย perceive ว่าหรือเห็นว่าเฮ้ยของน้อยในตลาด แต่ความต้องการสูง เขาเลยสามารถชาร์จราคาแพงได้ แล้วหลายแบรนด์ทำสิ่งนี้ได้แบบเนียนมากๆ ถ้าคุณไปซื้อของที่ Hermes เนี่ยหลายๆครั้งเป็นไรครับ ของไม่มีของหมด ผมถามจริงๆครับ ของมันไม่มีหรือทำไม่ได้เลยเหรอ กระเป๋ามันมีแค่นั้นจริงๆเหรอ หรือต่างหูซื้อสีนี้แล้วไม่มีสีนึงจริงๆเหรอ คุณเป็นแบรนด์ใหญ่ขนาดนี้ ไม่ครับ มันมีครับ แต่เขาต้องการสร้างข้อจำกัดว่าเฮ้ยของมันมีจำกัดนะ แล้วพอทำบ่อยๆทำบ่อยๆ มันเข้าไปอยู่ในจิตวิทยาคนครับว่าของเนี่ยของมันน้อยจริงๆนะครับ แล้วราคามันเลยแพงได้ นั่นคือสาเหตุที่เขาเข้าใจครับว่าทำให้ demand เยอะขึ้น เรา limit supply เราสามารถขายได้แพงขึ้นเสมอ สิ่งที่คุณทำได้ในธุรกิจคุณเลยครับ คืออันแรกใช้หลักการ สี่ ข้อทั้งหมด พอคุณใช้หลักการพวกนั้นเสร็จแล้วเนี่ย พยายามสร้างสินค้าของคุณให้มันเป็น limited edition ครับ คืออย่าพยายามขายตาม demand demand เท่าไหร่แล้วขายอย่างเดียวขายอย่างเดียวไม่ครับ พยายามสร้าง limited edition แล้วปล่อยออกมาของจำนวนจำกัดเสมอ คุณ train ลูกค้าของคุณครับว่าของมีจำนวนจำกัด มันขายแพงแล้วมันเป็น limited edition พอคุณทำอย่างนี้เรื่อยๆ คนจะเริ่มชินกับสิ่งนี้ครับ แล้วคุณจะสามารถชาร์จแพงได้มากขึ้น ข้อ ห้า ครับ คือเล่นเกมระยะยาว เวลาขายของแพงชื่อเสียงคือทุกอย่าง และในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเวลาคุณขายแพงมาก ๆ คุณจะไม่ได้ขายได้สม่ำเสมอ มันจะมีบางช่วงที่คุณขายดีมาก จะมีบางช่วงที่คุณขายไม่ได้ และในช่วงที่คุณขายไม่ได้ สิ่งที่คุณทำคือสิ่งที่สำคัญที่สุด คนส่วนมากครับไม่ได้เล่นเกมระยะยาว สิ่งที่เขาพยายามทำคืออยากได้เงินเยอะที่สุดในระยะสั้น เพราะฉะนั้นเวลาขายไม่ได้เขาทำอะไรครับ ลดราคาสินค้ามาให้ส่วนลดบ้างให้อะไรบ้าง แล้วสิ่งนั้นเนี่ยคือทำร้ายชื่อเสียงคุณในระยะยาว ถ้าวันนี้เนี่ยคุณมีความต้องการน้อยอำนาจในการตั้งราคาคุณจะสูง แต่ถ้าวันนี้คุณมีความต้องการมากๆ คุณอยากได้เงินมากๆ เพราะคุณมีปัญหาเรื่องกระแสเงินสดในธุรกิจคุณอยู่ อำนาจในการตั้งราคาคุณก็จะต่ำลง หมายความว่าไงครับ คุณก็จะพยายามลดราคาลงมา คุณก็จะต้องรีบขายเพื่อเอาเงินเข้ามา แล้วถ้าคุณทำอย่างนี้เนี่ย ในระยะสั้นคุณอาจจะได้เงินนะครับ แต่ในระยะยาวคุณกำลังเสียชื่อ แล้วทำให้แบรนด์ของคุณตกต่ำลงมา ถ้าผมตั้งราคาสูง โดยเฉพาะเวลาผมเข้าไปพูดนะครับ อย่างครั้งที่แล้วผมมีวิดีโอนึงเนี่ยว่าเฮ้ยสร้างรายได้ สามแสน ต่อวันยังไงเนี่ย คุณสามารถเช็คตรงนี้ได้เนี่ยในการขึ้นพูดบนเวที คือเวลาผมขึ้นพูดบนเวที สามแสน ต่อวัน ไม่ได้ทุกเดือนจะมีคนจ้างครับ เราก็เลยหา วิธีอื่นในการสร้างเงิน เราไม่ได้อิงกับตรงนี้อย่างเดียว นั่นคือสาเหตุที่คุณเห็นเนี่ยเจ้าของบริษัทหรือ ซี อี โอ บริษัทเนี่ยรับงานนอกมีไปพูดบ้าง มีขึ้นไปเป็นที่ปรึกษาที่อื่นนิดหน่อยบ้าง เพื่ออะไรครับ เพราะอย่างน้อยเขาจะได้มีกระแสเงินสดเข้ามา แล้วไม่ต้องมานั่งตั้งราคาหรือพยายามทำทุกอย่างเพื่อขายให้ได้ คือเราเล่นเกมยาวครับ แล้วในเกมยาวเราต้องยอมแพ้ในระยะสั้นเพื่อให้ได้ในระยะยาว และนี่คือทั้งหมดครับ ห้า เคล็ดลับของการขายของแพงที่บริษัทระดับโลกใช้ แล้วเขาไม่บอกคุณ ตั้งแต่ข้อแรกเลยครับ การสร้าง heritage หรือให้มันเป็นมรดกหรือวิธีปฏิบัติที่ส่งมอบต่อรุ่นสู่รุ่น หรือแม้กระทั่งข้อ สอง ครับ ขาย luxury ยังไง เน้นคุณภาพ และเน้นความคิดสร้างสรรค์ ข้อ สาม ครับ หรือเราเน้นขายสิ่งที่เราเรียกว่า status หรือสถานะ ข้อ สี่ เราเข้าใจเรื่อง demand supply ข้อ ห้า คือมี mindset ที่เล่นเกมระยะยาว ถ้าคุณเอา ห้า ข้อนี้ไปใช้ในธุรกิจคุณ ผมเชื่อว่าคุณจะสามารถขายสินค้าหรือการบริการคุณในราคาสูงได้ ถ้าคุณชอบวิดีโอแนวๆนี้นะครับ ผมอยากให้คุณคอมเมนต์ด้านล่างว่าเฮ้ยคุณอยากฟังวิดีโอในแนวนี้ หรือแม้กระทั่งพิมพ์มาก็ได้ครับ อยากฟังหัวข้อแนวแนวไหน ผมจะพยายามทำวิดีโอแนวๆนั้นมาให้ของคุณ แล้วถ้าคุณยังไม่กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กดไลค์กด subscribe กดแชร์ แล้วก็บอกเพื่อนๆหรือแท็กเพื่อนๆเลยก็ได้ครับ ว่าวิดีโอนี้แม่งเจ๋งมากๆ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ